อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาไปดูรั้วมัลเบอรี่ของพ่อพงษ์ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม รั้วมัลเบอรี่ของพ่อพงษ์ เห็นไหมครับ ใบเริ่มร่วงแล้วครับ ที่จริงแล้ว พ่อพงษ์วางแผนไว้ก็คือเนี่ยครับ กิ่งพวกนี้พ่อพงษ์จะโน้มทำเป็นแบบตามราวเหล็กเนี่ยนะครับ แต่ว่าช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา พ่อพงษ์ทำงานหนักไม่ได้นะครับ ไปผ่าตัดไส้ติ่งมา ก็เลยไม่ได้จัดนะครับ นี่ ต้นมัลเบอรี่ก็ชี้โดชี้เดแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันก็พร้อมแล้วนะครับที่จะติดผลนะครับ ถ้าใบร่วงหมดแล้วถ้าเราให้น้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะติดผลฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะให้ดูนะครับ มัลเบอรี่ที่พร้อมจะติดนะครับ นี่ครับ ดูตานะครับ นี่นี่นี่ครับ นี่ครับ คือตานะครับ ตาที่จะติดผลนะครับ ตาดอกนะครับ นี่ครับ พร้อมแล้ว เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะทำการโน้มนะครับ โน้มไปตามราวเนี่ยนะครับ เพื่อจัดให้มันเป็นซุ้มมัลเบอรี่ เป็นรั้วมัลเบอรี่ที่สวยงาม ที่ผ่านมาพ่อพงษ์ไม่ได้จัดการเลยก็เลยปล่อยไว้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นก้านนะครับ แล้วคราวนี้พอใบร่วงมันก็จะไม่ติดผลนะครับ มันต้องรอได้น้ำหรือได้ฝนนะครับ มันถึงจะแตกเนี่ยออกมาตามตาเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเราช่วยแต่งกิ่งนะครับ โดยตัดยอดทิ้งเนี่ยเหลือไว้ตาสักกิ่งละประมาณ3ตา มันก็จะทำให้ติดผลเร็วขึ้นนะครับ อันนี้พ่อพงษ์ก็จะทำการโน้มนะครับ ตอนที่พ่อพงษ์แต่งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็กะว่าจะโน้มให้มันเป็นรั้วที่สวยงามนะครับ แต่ว่าพ่อพงษ์ก็ได้ผ่าตัดไส้ติ่งก่อนก็เลยไม่ได้ทำก็เลยต้องปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ถึงเวลาที่เราจะจัดแล้ว การจัดกิ่งนะครับคราวนี้เราจัดตัดแต่งกิ่งเนี่ย ถ้าเราโน้มแล้วเนี่ยมันก็นี่ครับ ตาดอกครับนี่ครับ ถ้าเราโน้มแล้วมันก็จะแทงใบออกมาตรงนี้ แล้วก็จะติดดอกด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ มันก็จะติดดอกด้วย มันเบอรี่อันนี้เป็นมันเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่นะครับเป็นพันธุ์ กินผลนะครับเราสามารถทำให้มันเบอรี่เนี่ยนะครับแต่ละต้นนี้ติดปีละ3 ครั้งได้นะครับท่านผู้ชมก็คือหลังจากที่เราแต่งกิ่งเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างถ้าเราแต่งกิ่งไปแล้วเราก็นับต่อไปได้เลยนะครับว่า ประมาณเดือนครึ่งนะครับมันก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะได้กินผลผลิตไป ในระยะ เดือนครึ่งถึง2 เดือนเนี่ยเราก็จะมีมันเบอรี่ได้รับประทานฉะนั้น ถ้าใครนะครับปลูกมันเบอรี่ไว้4 ต้นเนี่ย เราแต่งกิ่งต้น เดือนละต้นเดือนละต้นเนี่ยเราจะได้กินมันเบอรี่ตลอดทั้งปีเลยนะครับอย่างสมมติว่าเรามีต้นนี้นะครับ1 ต้นนะครับเดือนนี้เราแต่งต้นนี้ นะครับเดือนต่อไปเราก็มาแต่งต้นนี้นะครับ เดือนต่อไปเราก็มาแต่งต้นนี้ นะครับ แล้วก็เดือนต่อไปเราก็มาแต่งต้นนี้นะครับคราวนี้เราก็จะได้กินมันเบอรี่วนทั้งปีเลยนะครับพอหลังจากเรากินต้นนี้เสร็จเราก็เริ่มไปต้นที่1ใหม่ นะครับเริ่มมาแต่งกิ่งต้นนี้ใหม่ อย่างเงี้ยมันก็จะวนกันอยู่นะครับเพราะว่า4 เดือนเนี่ย คือแต่ละต้นเนี่ย4 เดือนทำครั้งหนึ่ง4 เดือนทำครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วก็จะใช้เวลา2 เดือนในการจะได้เก็บผลผลิต แล้วหลังจากนั้นเราก็เลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นนะครับ อีก2 เดือนนะครับก็เป็น4 เดือนพอดี นะครับอันนี้ก็คือการบริหารจัดการมันเบอรี่ถ้าเรามี4 ต้นเนี่ยเราสามารถทำให้ มีมันเบอรี่ได้กินตลอดทั้งปีได้นี่ ที่บ้านพ่อผมมีมันเบอรี่เยอะมากนะครับแต่ว่า ช่วงระยะ2-3 เดือนมานี้พ่อพงไม่มีเวลาที่จะแต่งกิ่งนะเห็นไหมครับซุ้มนั้นก็เป็นมันเบอรี่นะครับเนี่ยยังไม่ได้แต่งกิ่งเลย ก่อนหน้านี้พ่อพงก็จะจัดการแต่งไว้เดือนละต้นเดือนละจุดละจุดเพราะว่าเดือนละต้นไม่ได้เพราะบ้านพ่อพงมันมีเยอะพ่อพงก็จะแบ่งเป็น4 ชุด นะครับเดือนนี้ชุดหนึ่ง เรียกเป็นชุดนะครับอย่างบริเวณนี้พ่อพงก็จะเรียก1 ชุดนะครับ เดือนนี้เราก็แต่งชุดนี้เดือนต่อไปแล้วก็ไปแต่งชุดนู้นนะครับเดือนต่อไปเราก็ไปแต่งชุดที่อยู่ทางนู้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดือนต่อไปเราก็มีชุดที่อยู่หลังบ้านอีกนะครับเนี่ยพ่อพงจะแบ่งเป็นชุดแต่ละชุดนี้ก็เยอะอยู่นะครับ มันเบอรี่นะครับนี่ยัง นี่ครับเดือนต่อไปเราก็มาแต่งชุดนี้อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็มันเบอรี่ นะครับ ฉะนั้น ถ้าเราไม่จัดการมันเบอรี่ นะครับไม่แต่งกิ่ง ไม่ลิดใบมันก็จะชี้โดชี้เดแบบนี้แหละนะครับแล้วการติดผลผลิตก็ จะน้อยนะครับนี่ มันก็จะเป็นกิ่ง แบบนี้แหละครับเนี่ยกิ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ อันนั้นไม่มีการแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยไม่ได้รับการแต่งกิ่ง ฉะนั้นตอนนี้ สุขภาพร่างกายของ พ่อพงก็แข็งแรงแล้วนะครับ2 เดือนผ่านไป หลังจากผ่าตัดไส้ติ่งก็จะทำงานได้แล้วนะครับ คราวนี้ช่วงเวลาว่างเราก็จะมาแต่งกิ่งมัลเบอรี่กัน นะครับ จะสลับนะครับ เดือนละชุดนะครับ เดือนนี้ชุดหนึ่งเดือนหน้าชุดหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างเราแต่งตอนนี้เดือนพฤศจิกากลางเดือน เราก็ปีใหม่นะครับ ปีใหม่เนี่ยเราก็จะได้เก็บกินทันทีเลยนะครับ ปีใหม่ก็คือช่วงปีใหม่ก็จะได้เดือนครึ่งพอดี มัลเบอรี่ก็จะเริ่มทยอยสุกนะครับ ตั้งแต่เดือนครึ่งไปถึง2 เดือน นะครับ เราก็จะมีมัลเบอรี่กินช่วงปีใหม่ ถ้าเราแต่งตอนนี้นะครับ ตอนนี้นี่นะครับ จะสุกปีใหม่พอดี ฉะนั้นพ่อพงษ์ก็เลยว่า จะมาแต่งนี่ครับ รั้วมัลเบอรี่ตรงนี้นะครับ ไว้เพื่อว่าปีใหม่เราจะได้มีมัลเบอรี่เก็บกินกัน ลูกๆหลานๆมาเยี่ยมนะครับ พี่น้องญาติมาเยี่ยมเพื่อนมาเยี่ยม เราก็จะได้มีมัลเบอรี่ให้เขาได้เก็บกินนะครับ แล้วก็เป็นของฝาก แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆกันกับรั้วมัลเบอรี่นะครับ รั้วมัลเบอรี่รั้วนี้นะครับ ถ้าติดผลพอ มัลเบอรี่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสวยมากนะครับ ท่านผู้ชม สวยมากนะครับ เพราะว่าการแต่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันเรียบร้อยขึ้นกิ่งที่เป็นกระโดงอยู่แบบนี้นะครับ มันก็จะสวยงาม แล้วก็ยิ่งติดผลมัลเบอรี่สุก แดงเต็มต้นเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งจะสวยนะครับ นี่คือ รั้วมัลเบอรี่นะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์รั้วสวยกินได้นะครับ เราทำ มัลเบอรี่ประดับไปด้วยนะครับ เป็นไม้ประดับนี่ มัลเบอรี่ถ้าเกิดเราไม่แต่งกิ่งไม่ริดใบมันก็ นี่แหละครับ ยาวเกะกะไม่สวยงามนะครับ ท่านผู้ชม นี้เราก็จะ คลิปต่อไปนะครับพ่อพงษ์ก็จะทำการ แต่งกิ่งริดใบนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการแต่งกิ่งมัลเบอรี่อย่างไรให้ได้ติดผลดกนะครับ แล้วก็สวยงามเป็นไม้ประดับด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ